สวัสดีครับกับพวกเราเพจล้ำหน้ากันอีกแล้วนะครับกลับมาอีกครั้งกับรายการล้ำหน้าทาบสถิติรายการที่มาเอานักเตะพร้อมสถิติสุดโหดมาฝากกันอีกเช่นเคยวันนี้ขอเสนอ Harry Kane ยอดกองหน้าดาวยิงเทียบตำนานคนใหม่ทัพสิงโตคำรามศูนย์หน้าตัวความหวังแห่งสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์รายนี้จากการแผงฤทธิ์ซัด1ประตูจากลูกยิงไกลสุดสวยในเกมบุกเสมอทีมชาติโปแลนด์ด้วยสกอร์1-1ส่งผลให้เคนทำลายสถิติของไมเคิลโอเว่นตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษที่ทำไว้ที่ 40 ประตูแซงขึ้นไปเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลอันดับ 5 ของทีมชาติตามหลังยอดดาวยิงทีมชาติรุ่นพี่อย่างจิมมี่แกรเวสที่ทำไว้ที่ 44 ประตูแกรี่ลีเกอร์ที่ทำไว้ที่ 48 ประตูบ๊อบบี้เชลตันที่ทำไว้ที่ 49 ประตูและเวนรูนี่ที่ทำไว้ 53 ประตูซึ่งเป็นดาวยิงสูงสุดของทีมชาติอังกฤษอยู่ณปัจจุบันแน่นอนว่าความฝันของเคนคือการพุ่งทะยานขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของทีมชาติในสักวันเนื่องด้วยวัยกำลังพีคผนวกกับมีเพื่อนร่วมทีมที่ดีคอยปัดป้อนบอลให้เขาทำประตูเชื่อเหลือเกินว่าความห่างเพียง 13 ประตูคงไม่ทำให้ยอดดาวยิงดาวทัพไก่เดือยทองเกิดความวิตกกังวลใจอย่างแน่นอนและนี่นะครับเรื่องราวของ Harry Kane ดาวยิงสายเลือดใหม่ของทัพสิงโตคำรามที่มาพร้อมทักษะการถล่มประตูอย่างหลากหลายไม่เว้นแต่การเข้าทำแต่ทว่าการยิงไกลก็ยังโหดรวมถึงอีกหลากหลายสไตล์ที่พร้อมจะบรรเลงให้เราแฟนบอลรับชมผ่านทางสนามแข่งขันเป็นแน่แต่เรื่องราวในครั้งหน้าเราจะเอาสถิติของใครประกาศนั้นก็สามารถไปคอมเมนต์บอกเราก็ได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage ล้ำหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ